สวัสดีค่ะแพรวอีซูซุลำปางค่ะ แพรวเป็นเซลล์นะคะ ประจำอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปาง หาแพรวง่ายที่เดียวนะคะ สาขาที่แพรวประจำอยู่ติดกับบิ๊กซีลำปางนี่เอง และด้านหน้าสาขาที่แพรประจำอยู่ก็คือแมคโครลำปาง ส่วนด้านหลังนะคะก็คือขนส่งจังหวัดลำปาง ไม่ว่าคุณจะมาจากอำเภออะไรจังหวัดไหน มาอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารถอีซูของเราตัวใหม่ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไง ราคาโปรโมชั่นดีๆ มีอะไรให้คุณบ้างก็เรียนเชิญเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม และที่นี่นะคะยังมีรถทดลองขับให้คุณทดลองขับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถ MU-X ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่อง1,900หรือว่าเครื่อง 3,000 ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารถอีซูของเราเครื่อง1,900ขับแล้วจะแรงขนาดไหน และเครื่อง 3,000 ขับแล้วจะมันขนาดไหนก็เรียนเชิญเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมถ้าหากว่าคุณไม่สะดวกเข้ามาบอกแพรวเดี๋ยวแพรวจะนำรถทดลองขับไปให้คุณทดลองขับถึงที่เลยทีเดียว มาดูว่าวันนี้แพรมีรุ่นไหนพาไปชมนะคะ ก็มี 2 คันนะคะที่เตรียมส่งมอบในวันนี้ไปดูกันว่าใครเป็นเจ้าของเขานะคะทำอาชีพอะไรเจอแพรได้ยังไง และโปรโมชั่นดีๆของรถเขามีอะไรบ้างไปชมกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น 4 ประตูเกรด S นะจ๊ะทุกคนนะตอนนี้ราคานะคะอยู่ที่ 738,000 ตัวนี้เป็นรถยูโร4นะคะทุกคนนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โปรโมชั่นดีมากๆเลยสำหรับรถยูโร4นะ เพราะมันกำลังนะเปลี่ยนผ่านจากยูโร4ไปยูโร5จริงๆแล้วเนี่ยรถอีซูของเรานะคะ ราคาจะปรับขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะรับเป็นยูโร4ยังได้ราคาเดิมอยู่ และตอนนี้เราลากมาจนเดือนนี้คือเดือนกรกฎาคมจะเข้าสู่กลางเดือนกรกฎาแล้ว ในบางรุ่นเนี่ยหมดสต็อกเลยนะคะ แต่บางรุ่นเนี่ยยังมีให้คุณได้เลือกอยู่ก็อย่างเช่นนะคะตัว4ประตู S อย่างเงี้ยก็มีนะคะ แต่ว่าจะมีในตัวสีขาวและสีเทาเท่านั้นนะสีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วนะที่จะออกในจังหวัดลำปางนะจ๊ะตัวนี้เป็นยูโร4นะคะ ตัวนี้มีรถให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดนะคะ ตอนนี้มีอยู่3สียูโร5ก็3สีเหมือนกันนะตัวยูโร4นะคะที่มีให้คุณเลือกได้ตอนนี้มีสีขาวแล้วก็สีเทานะคะสีบรอนซ์เงินนี่หมดแล้วนะ ถ้าหากว่าคุณอยากได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะ คุณก็รับเป็นตัวยูโร5ได้นะคะ ตอนนี้ก็ยูโร5ทยอยนะ เข้ามาที่โชว์รูมแล้วนะคะ ถ้าอยากมาดูนะคะว่าเฮ้ยยูโร5นะมันแตกต่างจากยูโร4ตรงไหนวะก็เรียนเชิญเข้ามาชมเราได้ที่โชว์รูมนะความแตกต่างไม่เยอะนะคะ ความแตกต่างก็แค่มีอุปกรณ์บางอย่างนะคะ ที่เพิ่มเข้ามานะที่ทำให้เผาไหม้ฝุ่น PM ได้ดีมากขึ้น เท่านั้นเองนะเพิ่มเข้ามาแค่นิดเดียวเองนะจ๊ะโอเคนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 738,000 ยังมีสีเทาให้คุณได้เลือกอยู่นะ ถ้าคุณอยากได้แบบนี้นะสวยๆอย่างเงี้ยนะคะคุณใช้เงินออกรถ0 บาท คุณก็สามารถรับรถได้ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆ อย่างนี้สำหรับยูโร4นะคะยูโร5นะคะจะได้อย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยเป็นเคส by เคสนะต้องอยู่ที่ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะอยู่ที่อาชีพอยู่ที่รายได้แล้วก็อยู่ที่เงื่อนไขนะคะที่ลูกค้าเลือกอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ตัวนี้นะเป็นรถปี 2024 นะคะ ที่ดีไซน์ทั้งหน้าทั้งหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว มีหน้าจอนะคะ แสดงผล 8 นิ้วให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่น S ปี 2024 นะตัวนี้แพรก็ให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันบานหน้าเต็มให้กับลูกค้าไปนะคะเนี่ยฟิล์มเซรามิกเนี่ยมองข้างนอกอย่างเงี้ยมันจะเป็นมืดๆนะทุกคนนะแต่ถ้าเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ คนข้างในอาจจะมองเห็นข้างนอกเนี่ยสว่างมากนะคะ เพราะงั้นนะก็รับรองได้ว่าขับกลางคืนเนี่ยปลอดภัยนะคะ แล้วก็เห็นชัดเจนกว่าฟิล์มทั่วไปแน่นอนนะคะนี่ตัวนี้ก็ให้เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งพรบทะเบียนนะคะใส่กระบะไลเนอร์ให้นะคะ รุ่นนี้นะคะฟรีดาวมีให้ เพราะงั้นถ้าอยากได้ฟรีดาวนะคะทักหากันได้เลยนะคะรถยังเหลืออยู่รถยังมีอยู่นะจ๊ะนี่นะคะก็ให้ทุกอย่างเลยนะกระบะไลเนอร์ติดฟิล์มให้ใส่กันสาดให้นะคะคันนี้ประกันภัยชั้นหนึ่งให้จดทะเบียนให้ทุกอย่างที่จำเป็นต้องได้ใช้แล้วนะคะนอกจากนั้นนะคุณก็ไปจัดการเองนะคะไม่ว่าจะเป็นถ้าว่าคุณอยากจะได้ล้อแม็กนะขอบ18นะแม็กซิ่งนะโหลดนู่นนี่นั่นนะคุณก็ไปจัดการเองได้เลยนะแล้วคุณเนี่ยเผื่อคุณอยากได้โหลดแบบเนี้ย นี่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 สวยนะสวยนะนี่นะคะคุณจัดแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะความกว้างความสูงเนี่ยเทียบเท่ากับตัวสปีดนี่เลยนะ เพราะงั้นนะรับรองได้ว่าถ้าคุณได้เป็น4ประตูของเราไปเนี่ยคุณจะชอบมากๆเลยนะ ใช้งานสะดวกสบายนะคะ กว้างขวางนะคะเนี่ยตัว S อย่างเงี้ยนะคะราคาเบามากถ้าหากใครกำลังมองหารถ4ประตูรถครอบครัวนะคะที่สบายกระเป๋าราคาเบาๆก็นี่แหละนะคะ แนะนำเลยนะคะ ราคา 700,000 ต้นๆเอง รถมีให้นะทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ให้คุณได้เลือกนะแต่รถรุ่นนี้มีแค่เครื่อง 1,900 ให้คุณเลือกนะไม่มีเครื่อง 3,000 นะคะท่านผู้หญิงนะคะที่กำลังมองหารถกระบะนะคะเกียร์ออโต้นะคะแล้วราคาเบาๆเนี่ยรุ่นนี้มีเกียร์ออโต้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะแต่คันที่คุณเห็นตรงนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ตัวนี้ภายในเป็นสีดำดูแลง่ายนะคะเป็นเบาะผ้านะจ๊ะที่สำคัญคือมันมีหน้าจอมาแล้วแหละเพราะงั้นนะคะบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะสำหรับ4ประตูตัว S นะแบบนี้นะคะนี่ นี่นะอยากได้4ประตูนะคะรถครอบครัวสักคันนะแนะนำเลยนะคะเป็นตัว S นะคะราคาเบามากนะ 738,000 บาท ที่สำคัญตอนนี้ก็คือฟรีดาวนะคะตอนนี้ฟรีดาวนะมีอยู่นะมีอยู่นะนี่นะคะหน้าจอนะคะมีมาให้อย่างนี้แล้วรถตัวนี้เป็นเครื่อง 1,900 นะคะภาษีนะคะแค่ 2,500 บาทเท่านั้นเองนะ 2,500 บาทนะไปสู่ปีที่ 7 นะคะปีถัดไปนะคะปีที่ 8 ก็เหลืออยู่แค่ 2,200 นะคะถ้านะปีถัดไปอีกนะคะก็เหลือแค่ 1,900 เพราะงั้นเนี่ยจะทำให้คุณนะคะประหยัดลงเรื่อยๆนะคะและที่สำคัญนะคะเรามีคูปอง 800 บาทให้กับลูกค้านะคะ 5 ครั้งเวลาเข้าเช็คระยะไม่ว่าคุณจะซื้อรถที่ลำปางหรือซื้อรถที่จังหวัดไหนก็ตามนะคุณเช็คระยะได้ทุกที่ทั่วประเทศนะคะที่สำคัญคือศูนย์ของเรานะคะมีศูนย์เนี่ยเยอะมากๆนะเยอะมากจนถึงขนาดว่าคุณจะไม่กังวลเลยแหละนะคะในเรื่องของการดูแลหากว่ารถคุณมีปัญหาเพราะว่าศูนย์เราเนี่ยอยู่เกือบจะทุกอำเภอในประเทศไทยเลยนะคะอีกกว้างขวางนะคะทุกคนนะเนี่ย ราคาเบามากนะจ๊ะราคาเบามาก 738,000 บาทเท่านั้นเองนะคะนี่ ดีไซน์ใหม่นะคะด้านหน้าดีไซน์ใหม่สีบรอนซ์ทุกวันนี้นะคะบรอนซ์ของเขาบอกได้เลยว่าบรอนซ์สวยมากนะบรอนซ์ไม่จืดจนเกินไปนะคะแล้วก็ไม่เข้มมากจนเกินไปเนี่ยก็ออกไปทางสีเทาๆนิดนึงนะนี่ต้องมาดูตัวจริงเนาะถ้าอยากจะรู้ว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะคะแต่พูดอะไรไปนะคะก็มันก็ไม่น่าเชื่อเท่าคุณได้สัมผัสเองหรอกนะจ๊ะรุ่นนี้นะคะกันชนท้ายยังไม่มีนะถ้าลูกค้าอยากใส่เพิ่มก็สามารถเพิ่มได้นะคะไฟตัดหมอกยังไม่มีถ้าคุณลูกค้าอยากใส่เพิ่มก็สามารถเพิ่มได้นะคะเนี่ยอย่างเคสเนี่ยเขาไม่น่าจะใส่เพิ่มเพราะว่าเขาเป็นสายซิ่งนะออกไปก็น่าจะไปแต่งซิ่งสุดฤทธิ์เลยแหละนะคะเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะตัวนี้เป็นวัยรุ่นอยู่นะกล้องหลังมีติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะกระบะ liner ก็เป็นของอีซูซุนะคะนี่ ดีแม็กจ้านี่นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะขาดไม่ได้นะคะก็คือสติกเกอร์ครอบครัวแพรวอีซูซุลำปางนะคะเพราะว่าแพรวให้ความสำคัญมากกับการติดต่อสื่อสารหากลูกค้าแพรวรับรถไปแล้วไม่ว่าเขาจะใช้รถที่จังหวัดไหนก็ตามในประเทศไทยหากเขามีปัญหาหลังรับรถเขาจะต้องติดต่อแพรวได้ตลอดเวลาเบอร์นี้แพรวใช้มานะมากกว่า 20 ปีแล้วนะคะและนะเป็นเซลล์อีซูซุมาก็มากกว่า 15 ปีแล้วใช้เบอร์เดิมเบอร์เดียวเพราะงั้นเราลองได้ว่าติดต่อได้และที่สำคัญติดต่อง่ายด้วยนะจ๊ะนี่นะอ่ะนะคะมาดูกันว่าเจ้าของรถนะคะเป็นใครเดี๋ยวไปดูข้างหน้าอีกนิดนึงนะคะด้านขวามืออีกนิดนึงก่อน ยูโร4จะหมดแล้วนะทุกคนนะจะหมดแล้วนะคะเพราะงั้นรีบๆนะเพราะว่ายูโร4เนี่ยมันอาจจะใช้งานได้ง่ายกว่าแล้วกันนะคะถ้าพูดถึงตอนนี้นะคะสำหรับแพรมองว่ายูโร4ใช้งานได้ง่ายกว่ายูโร5นะคะนี่นะแต่ถ้าหากว่ายูโร4หมดแล้วจริงๆเนี่ยจะได้ใช้ยูโร5กันทั้งหมดนะก็ไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบแล้วกลายเป็นว่ายูโร5เนี่ยต้องใช้งานง่ายแน่นอนแหละตอนนั้นนะแต่ตอนนี้มันมียูโร4ให้คุณได้เลือกอยู่ถ้าคุณเลือกยูโร4ได้คุณก็สามารถเลือกได้นะคะเพราะแตกต่างกันแค่อุปกรณ์ที่เอามาเพิ่มนะทำให้มันเป็นยูโร4นะไปเป็นยูโร5แค่นั้นเองนะคะนี่นะหน้าจอมีให้เรียบร้อยนะคะตรงมือจับนะคะนี่ก็มีตัวควบคุมเครื่องเสียงให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะทุกคนนะส่วนนะนี่ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ขวามือนะคะคอนโซลขวามือข้างล่างอย่างนี้นะมันไม่ได้อยู่ตรงที่เบาะนั่งเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะนี่อยู่ตรงนี้นะไม่ว่าคุณจะออกรถที่ไหนในประเทศไทยนะคะอยู่ที่เดียวที่เดิมกันหมดนะตัวนี้เป็นกุญแจธรรมดานะคะทุกคนนะยังไม่ใช่กุญแจรีโมทนะคะแต่ว่าคุณสามารถไปเพิ่มเป็นกุญแจรีโมทได้นะจะได้กุญแจไป2ดอกนะอีซูซุตัวใหม่นะคะจะได้กุญแจ2ดอกทุกคนนะคะ เขาบอกว่าเฮ้ย4ประตูเนี่ยแม่แรงอยู่ตรงไหนนะคะแม่แรงอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ดูมือแพรวนะ4ประตูทุกคันนะคะจะอยู่นี่นะนี่ดึงนี้ขึ้นนะคะทุกคนนะดึงขึ้นอย่างนี้นี่นี่ นี่เห็นไหมคะนู่นนู่นอันนั้นคือแม่แรง นู่นนะคะเนี่ยคุณสามารถนะคะเอาเบาะพับลงอย่างนี้ได้เลยนะคะเผื่อบางทีคุณอยากจะใส่ของนะคะข้างหลังคุณก็สามารถพับเบาะได้นะคะนี่นะอยู่ข้างหลังฝั่งผู้โดยสารนะคะด้านหลังนะทางซ้ายนะคะนี่แต่หากว่าคุณเป็นคนตัวสูงยาวเข่าดีเหมือนแพรวเนี่ยนะก็จำเป็นต้องได้มาเปิดด้านขวานะคะนะเพราะว่ามันสั้นเกินอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะคะเราสั้นเกินเราต้องเดินมาด้านขวาเพื่อที่จะดึงเชือกตัวนี้นะคะถ้าดึงจากฝั่งโน้นน่ะดึงไม่ได้อันนี้ก็กว้างขวางนะคะอยากจะได้รถครอบครัวสักคันก็แนะนำเลยนะคะตัวนี้ 738,000 บาทเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้เงินออกรถเริ่มต้นก็0 บาทเท่านั้นนะคะ หรือถ้าหากว่าคุณมีเงินดาวน์บ้างยิ่งดีเลย เพราะถ้าคุณมีเงินดาวน์เพิ่มมาสักนิดนึงเนี่ยค่างวดมันก็จะน้อยลงนะคะ บางคนเนี่ยลูกค้าถามแพรว่าเอฟพี่ถ้าหากว่าผมเพิ่มเงินดาวน์เดี๋ยวค่างวดผมจะถูกกว่านี้ใช่ไหมนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือใช่นะคะ ยิ่งเพิ่มเงินดาวน์สูงเท่าไหร่ค่างวดของคุณยิ่งถูกลงเท่านั้นนะคะสำหรับฟรีดาวน์หรือว่าสำหรับดาวน์น้อยก็คือสำหรับคนที่จำเป็นต้องได้ใช้รถจะเอารถไปค้าขายจะเอารถไปต่อยอด หรือว่าต้องการอยากจะได้รถ แล้วจะเอามาบังคับตัวเองให้เต็มเป็นคนรู้จักเก็บเงิน รู้จักออมเงินนะคะรู้จักนำไปจ่ายนู่นจ่ายนี่ เพราะว่าคือเงินเดือนก็หมื่นกว่าบาทนั่นแหละ แต่ผ่านไป 1 ปี 2 ปี 3 ปีแม่งชีวิตก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเงินก็หมดอย่างเงี้ยแต่สำหรับคนที่อยากทำแบบนั้นนะแต่ผมไม่มีเงินดาวน์พี่ผมมาเอารถอย่างเดียวได้ไหมแล้ว ถึงเวลาสิ้นเดือนนะผมจ่ายแน่นอน ผมมีตังค์จ่ายนะนี่ก็จะได้เป็นทรัพย์สินนะคะเพิ่มเข้าไปในชีวิตว่าเออกูทำงานมาเนี่ยกูได้อะไรบ้างนะก็สำหรับแบบนั้นนะคะ คนที่อยากจะไม่ใช่เงินดาวน์เลย หรือว่าใช้เงินดาวน์น้อยก็จัดได้สำหรับคนที่บอกว่าอยากจะใช้เงินดาวน์เพิ่มนะคะเพิ่มเท่าไหร่คุณก็บอกมาได้เลยนะคะ ทุกคันนะคะยิ่งดาวน์เยอะยิ่งดีนะคะ ยิ่งดาวน์เยอะนะคะ ดอกเบี้ยคุณก็ยิ่งถูก รถคันนี้นะคะเป็นรถของพ่ออูเทนนะคะพ่ออูเทนนะคะซื้อให้กับลูกสาวนะจ๊ะนี่นะคะซื้อให้ลูกสาวบอกว่ามีลูกสาวคนเดียวนะคะเนี่ยเขาอยากจะได้รถใหม่สักคันก็เลยอยากจะซื้อนะรถเป็น4ประตูนะคะให้เขานะคะเอาไปใช้นะแต่ก็เลือกเป็น4ประตูอีซูซุนี่แหละเพราะว่าลูกนะชอบ4ประตูอีซูซุนะชอบเป็นตัวอีซูซุเลย บอกว่าชอบรถอีซูซุนะแต่งซิ่งดีแล้วก็แต่งสวยดีว่างั้นนะคะนี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะพ่ออุเทนนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะถามว่าเฮ้ยผู้ใหญ่บ้านเงินเดือนหมื่นกว่าเนี่ยมันจะทำไฟแนนซ์นะคะได้ง่ายไหมนะคะหรือว่าทำไฟแนนซ์เนี่ยมันต้องวางแผนยังไงนะตัวนี้ผู้อุเทนเขามีอาชีพเสริมนะคะก็จะเป็นขายไก่ย่างนะคะที่หน้าบ้านนะคะก็เงี้ยก็คุณถ้าหากว่ามีอาชีพเสริมไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะขอให้เป็นอาชีพสุจริตนะขอให้มีอาชีพจริงนะคะมีเอกสารบ้างไม่มีบ้างนะคะมีหลักฐานบ้างไม่มีบ้างเนี่ยก็เอามานะคะร่วมยื่นได้นะคะเอามารวมๆกันนะคะเอามายื่นได้ขอให้คุณนะบอกว่าคุณทำงานจริงนะคะมีอาชีพจริงนะคะไม่เป็นอาชีพที่ทุจริตนะคะคุณสามารถออกรถได้ นะคะแค่คุณบอกว่าคุณอยากจะได้รถแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจว่าคุณจะเอามันจริงๆทักหาแพรวนะคะ ทักหาแพรวได้เลยนะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมีเงินเท่าไหร่ก็บอกกันได้นะจ๊ะโอเคนะคะก็ ขอบคุณนะพ่ออุเทนนะคะแล้วก็ขอบคุณนะลูกของพ่ออุเทนด้วยนะคะที่ทักเข้ามาทางออนไลน์นะคะน้องเขาเห็นทางออนไลน์นะทักเข้ามาก็บอกว่าจะได้รถใหม่สักคันนะคะก็ดีใจและยินดีด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมนะคะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอีซูซุลำปางของพวกเรานะจ๊ะโอเคนะคะอยากได้สวยๆแบบนี้ทักหากันได้เลยนะจ๊ะแค่0 บาทก็ออกรถได้ โอเคนะคะ ก็สุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะคะอยากได้สวยๆนะคะ แบบ 2 คันนี้นะคะ ก็ทักหากันได้เลยนะจ๊ะคันนี้นะคะใช้เงินออกรถ 39,000 บาทเท่านั้นเองนะส่วนคันด้านหลังนะใช้เงินออกรถแค่0 บาทนะคะใช้เงินรถแค่0 บาทอย่าบอกว่าแค่นี้ไม่ใช่เงินสักบาทเลยด้วยซ้ำก็สามารถออกรถได้ ขอแค่คุณบอกว่าคุณอยากได้ ขอให้คุณตั้งใจกับมันจริงๆ ก็พอทักมาหาแพรวนะคะทักมาปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากที่ไหนมา ไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากใครหรืออะไรมา ก็ตามอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้คุยกับแพรวอีซูซุลำปางนะคะ แพรวเองแพรวเป็นเซลล์ออนไลน์100%ไม่รับลูกค้าหน้าร้านนะคะ ถ้าหากว่านะคุณอยากจะให้แพรวดูแลหรือว่าอยากจะปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดงกับแพรวก็สามารถทักหาแพรวได้ทุกช่องทางออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Google YouTube TikTok ค่ะ search เข้าไปนะคะว่าแพรวอีซูซุลำปางหรือ search เข้าไปว่าอีซูซุลำปางแล้วคุณจะเจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้นแพรเป็นเซลล์ที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำและลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดลำปางทำไมพวกเขาถึงกลับมาให้แพรดูแลแล้วดูแลอีกทำไมพวกเขาถึงแนะนำให้คนที่เขารู้จักและคนที่เขาไม่รู้จักมาออกรถกับแพรว ทักมาหาแพรวแล้วคุณจะรู้นะคะ คุณอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้ คุณอย่าบอกว่าคุณไม่มีปัญญานะคะ ทุกคนมีสองมือสองเท้าเท่ากันนะคะ คุณมีตา คุณมีจมูก คุณมีหูเหมือนกับคนอื่นไหม ถ้าคุณมีหากเขาทำได้ คุณก็ทำได้เหมือนกัน อย่าลืมนะคะ คิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคัน ดันทุกเกตแพรวไม่เน้นขายแต่แพรวเน้นดูแลหลังการขาย ถ้าว่าคุณให้ค่าสิ่งนั้นคุณเลือกแพรวแล้วรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอน เชื่อแพรวใช้อีซูซุ ดี